มีเจ้าเต่าเจ้ายาวคอยปลอบใจอยู่ตลอด
กลายเป็นคนขี้เมาใครเราจะมองยืนน้ำตานองอาบหน้า
เสียคนไปซะแล้ว
พี่แบตมาแต่งแย่งสุดที่ตาทิ้งน้องบูมา เป็นมัน บอกมือไม่บายเพราะใจระพง ผมจะฆ่าเขายืมส่งให้กูเลย
หายส่งมีดให้ไอ้หน้า
บอกมือพี่บาย เพราะใจระบม ขอไป พบยม มาบาน
ผู้ชมที่เคารพครับ มันไม่มีอะไรที่จะคาดเดาได้
กูขอโทษ
เหตุการณ์ที่ไม่เคยคิดจะเกิด มันก็ต้องเกิดครับ
กูขอโทษเพื่อน
นี่มันอะไร
กูไม่จะทำมึงกูจะฆ่าตัวเอง
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ นี่มันเรื่องอะไร เรื่องที่อะไรโจกตายเนี่ย ไม่มีอ่ะกูเคยดูลิเกมาไม่มีอ่ะ จะว่าไง
อย่าห้ามเลยเพื่อน ให้กูตายซะดีกว่า
เอ
กู้สูญเสียคนรักไป
ย ผู้หญิงไม่ได้สบายพุทธา
เสมันตายทั้งเป็น
เอาเหอะ
ให้กูตายเถอะ
มึงรูปร่างหน้าตาดี
อย่ามาห้ามกูเลย
มึงหาใหม่ได้กูขอได้ปะ
ขอให้กูอย่าฆ่าตัวตาย
ขอกินเบียร์ทีมั้ง ว่าเป็นห่วงเพื่อน ไอ้เนี่ยได้วะแหมเอาเนี่ยร้อนท้องวาบเลย อ่า ของใจค่อยคิด
มึงกินเยอะเดี๋ยวขากลับเจอด่านอ่ะ
นี่ไหม
นี่มันมีด่านนะ
เออกูกินกูรู้ดิกูต้องตรวจสอบมาแล้วกูถึงรู้ว่ากินได้
รู้ได้ไงว่าไม่มีด่าน
เขาไม่ทำงานวันนี้เขาเขียนไว้ตัวเบ้อเร่อไม่เห็นเหรอ
เขียนว่าอะไร
หยุดตรวจ
บอกให้มึงอ่ะหยุดรถเขาจะตรวจ
สบายใจ มึงอะมึงเชื่อกูมึงอย่าเพิ่งกินตอนนี้กูลืมบอกมึงไป เห็นพระองค์ท่านเขาบอกมา บอกว่าเขาจะคืนเมียให้กับมึงวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้
จริงเหรอเนี่ย
ไปไปไปเฮ้ย
พิมพ์ใจ พิมพ์ใจ
เอาเผลอปากพูดไป
เอาเฮ้ย ไปนี่ไปไปมึงยืนรออะไรนะไป
ทำให้ เจ้าฝันดีใจครับ องค์กษัตริย์กฤษดาเจ้าฝันก็รีบเข้าไปในตำหนักครับ
ฟาบาท
เฮ้ย ชาเลย
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
ดีใจครับ
อะไรของมึงเนี่ย
นั่งก่อนกระหม่อมขอโทษจริงๆกระหม่อมดีใจพี่ค่ะ
มึงมานั่งกับกูได้ยังไงกูเป็นเจ้า
ขอขออภัยกระหม่อมลืมตัวไม่ใช่ค่ะฟาบาท
มึงเป็นอะไรเนี่ย
กระหม่อมเมานิดหน่อย
มึงเมา
เสียใจพี่ค่ะ
มึงเสียใจเรื่องอะไรวะ
เออกระหม่อมท่านเออเมียกระหม่อมฉันไปกระหม่อมก็เสียใจแต่ว่าตอนนี้กระหม่อมดีใจแล้ว
ดีใจเรื่องอะไรอีกอะ
พระองค์ท่านจะคืนพิมพ์ใจ ให้กับฉันพี่ค่ะ
ใครบอกมึงวะ
ไอ้ยาวไอ้ยาวเป็นคนบอก
ไอ้ยาวเป็นคนบอก
พี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนั่งรอสักครู่เดี๋ยวขอคุยกับไอ้ยาวก่อนไอ้ยาว ไอ้ยาว
มึง มึงเบอร์อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อยู่พรรคไหน
บ้าบ้ามันลูก
อยู่พรรคไหนบอกแกอยู่พรรคไหน ไอ้ เบอร์สองอ่ะ เออสอสอคนนี้แปลกอ่ะ
แปลกยังไง
ธรรมดาเขาจะชูสองนิ้วนะ
และนี่อ่ะ
ชูฟันสองซี่
แล้วโลโก้นั่นมันโลโก้ไม่ใช่มา
มานี่ดิ
ป้ายเลือกตั้ง
กูบอกให้มานี่
เขาเรียกไง
เรียกใคร
เรียกมึงอ่ะ
อ่ะเรียกมึงแล้วไปคิดว่าเรียกกู
ไอ้ยาว กูบอกให้มานี่
เรียกใคร
เรียกมึงอ่ะ
เอาแล้วกับมึงก็ดิเกี่ยวแล้วกับกูอ่ะ
เมาเมา
ต้องต้องเรียกกลับไปยัง
อ่าไอ้ยาว
เออ
มานี่ดิ
เรียกใคร
เรียกกูเนี่ย
ไอ้บ้าเรียกตัวเอง เหนื่อยใจ
กูเพื่อนเล่นเหรอกูบอกให้มา
ไม่ไป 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 ไม่ไป
ไม่มามึงตาย
งานไป
แหม่ร้องเพลงสังทองซะด้วย
ใช่ใช่เปล่า
สุรพล
เออ
อ่ะ
แต่เขาไม่รู้จักเอาเพลงใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เพลงสุรพลนี่ค่ะ
ใครร้องใครร้องเพลงใครร้องเมื่อกี้ใครร้อง
ไอ้ยาวร้อง
เดินดีๆเนี่ย
โอ้
ไม่เห็นเจ้าเลยเนี่ย
มึงวางก่อนได้ไหมเนี่ยอ่ะขวดเหล้าเนี่ย
มึงจะมาหักหน้ากูมึงประกาศอายาวบอกประกาศบอกคนดูด้วย
ครับครับ
กับผมพระคุณคุณหลวงพ่อ ว่า นะครับ พระครูสิริพัฒนา